อยู่ได้มันก็บ่อดตายหรอกถ้ารู้จักหากิน รู้จักทำกินและรู้จักเก็บ เนาะอันนี้คือจริงๆ ชีวิตคนเรานะคะ ย้ำแล้วย้ำอีกชีวิตมันก็ต้องสู้มันต้องดิ้นมันต้องทำงานมันต้องมีสติมันต้องวางแผนให้กับตัวเองนะคะเพื่อที่จะเขาเรียกอะไรอ่ะเข้มแข็งเนาะเป็นรากฐานให้กับตัวเองไม่ใช่คิดว่าตัวเองเป็น กาฝากเอามะ แรงไปไหมต้องมาคอย เกาะพี่เกาะน้องที่ได้ชื่อว่าได้ผัวฝรั่งเนาะ เออ ไม่ได้คิดถึงความรู้สึกคนหาเงินไม่ได้คิดถึงความรู้สึกว่าคนไกลบ้านจะเหนื่อยขนาดไหนจะหนักขนาดไหนและไม่อยากรู้ เอออยากเห็นความเป็นจริงในสิ่งที่เขาพูด หลายๆคนจะบอกว่าอธิบายให้ตายเขาก็ไม่ฟังหรอกขอเพียงแค่ได้เงิน ชีวิตแม้นอนป่วยปางตายอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นสามเดือนเนี่ยก็ยังไม่มีใครโทรแถมพอเรา รู้สึกดีขึ้นมาจับโทรศัพท์เห็นแต่ Messenger ทั้งบ่นทั้งด่าทั้งว่าเราทิ้งนู่นนี่นั่นไม่เคยถามเลยว่าชีวิตเราเกิดอะไรขึ้นเจ็บปวดมากยายจ๋าสำหรับของพี่นะคะ อ่าเคสนี้อยากให้ย้อนนะคะไปหลายๆเคสที่ยายจ๋าเล่าสู่กันฟังเนาะ อ่าแม้ตายกระดูกยังไม่อยากจะรับทางเมืองไทยนะคะแม้ตายนะคะก็ไม่ต้องกลับมาตายไหนฝั่งนั่นไม่มีเงินอายเขา คำเหล่านี้ เจ็บปวดมากๆกับ ชีวิตเมียฝรั่งที่เจอและมันก็เป็นอุทาหรณ์ย้อนกลับมาหาคนที่ยังไม่เจอ ว่า เออ ว่าให้เราควรคิด และป้องกันตัวเองอย่าให้ได้เกิดขึ้นแบบนั้นนะคะนี่ก็คืออ่าประสบการณ์สอนน้องเนาะสอนยายจ๋าเลยเอาจริงๆสอนยายจ๋าเลยเน้นว่าเราจะไม่ทำตัวให้ตัวเอง สิ้นไร้ไม้ตอกหรือจะไม่ทำตัวให้เป็นภาระ ของสามีหรือพี่น้องในอนาคต เราต้องรู้จักเซฟเราต้องรู้จักเก็บเพราะเราเห็นประสบการณ์พี่ๆรุ่นใหญ่ที่เขาเล่าสู่กันฟังการที่รักคนอื่นมากแล้วไม่เซฟให้กับตัวเองเลยแม้แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าในชีวิตสามสิบกว่าปีในต่างแดนแล้ววันนี้เขาเหลืออะไรและพี่เขาก็ระดับหกสิบกว่าขึ้น อืมนะคะ อ่าระดับทำงานมาสามสิบกว่าปีสามสิบห้าบางคนสามสิบแปดปียี่สิบห้าปี มันมากมายสำหรับการให้ครอบครัว มันมากมายสำหรับการทุ่มเทให้คำว่าคนอื่นนะ เออมันมากมายสำหรับที่ เอ่อไม่คิดจะเก็บให้กับตัวเองเลย อันเนี้ยนะคะคนที่ได้ก็ขอให้เป็นน้องใหม่เนาะคนที่ได้ก็คือยายจ่ายคนหนึ่งแหละนะคะการมองชีวิตคนแย่อย่าซ้ำเติมเขา จงมองอย่างเข้าใจว่าโอ้โหผู้หญิงคนนี้เก่งนะเขาสุดยอดเรายังทำไม่ได้อย่างเขาเลย แต่ถ้า เรายังทำตัวเหมือนปัจจุบัน รักครอบครัวให้ครอบครัวทำทุกอย่างให้ทุกคนดีมีความสุขอยากให้ทุกคนสบายแต่ตัวเองยังดิ้นงกงกงกไม่หยุดไม่อยู่ยังบอกตัวเองว่ายังมีแรงทำงานฉันยังสู้ไหวฉันยังสู้ไหวนะคะอันเนี้ยเราต้องถอยหลังมาคิดใหม่ คิดใหม่ นะคะ คิดใหม่ว่า วันนี้เรายังไหวแล้วพรุ่งนี้ล่ะ ถ้าพลาดไปเป็นยังไงนะถ้าวันหนึ่งเราทำงานไม่ได้เงินไม่มีรองในกระเป๋าเราใครที่จะลำบากที่สุด เอาจริงนะพวกเขาเขาอยู่หรูอยู่สบายมานานนะคะแต่คนที่ลำบากที่สุดคือเราแต่พอเราไม่มีขึ้นมาเนี่ยเราจะไปเอ่ยขอใครได้ เพราะเราเป็นผู้ให้มาตลอดทั้งชีวิต นะไม่มีใครคิด เอาจริงนะมันก็ไม่ผิดที่เขาคิดแบบนั้นเพราะเขาเอ่ยขอมาเราไม่เคยปฏิเสธ อ่าถึงเขาด่าหน่อยอารมณ์แรงหน่อยเราก็รีบอืมเพื่อรักษาน้ำใจเขาแต่ทำร้าย ความรู้สึกและหัวใจตัวเองนะคะ เนาะนี่แหละคือประเด็น ให้ทุกคนย้อนพินิจพิจารณาตัวเองว่าหนึ่งเรามีลูกสองเรามีสามีสามเรามีครอบครัวเป็นของตัวเองถ้าวันนี้เรายังทุ่มเททุกบาททุกสตางค์ไปให้ครอบครัวทางเมืองไทยวันข้างหน้าผัวเบื่ออืมลูกโตมีครอบครัวเขาก็ต้องดูแลครอบครัวเขาไปนะคะใครล่ะจะเอาเรา เนาะ เออคำนี้ต้องย้ำเลยนะใครล่ะจะเอาเราถ้าวันหนึ่งเราสุขภาพไม่ดีงานทำไม่ได้ เงินหาไม่ได้ ให้พวกเขาไม่ได้เหมือนเดิมก็จะเจอคำตราหน้าเหมือนกับหลายๆคนที่เจอ เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เอาสิ่ง บทเรียนของพี่ๆทุกคนนะคะมาเป็นวิทยาทานมาเป็นแบบอย่างมาปรับที่ตัวเรายังไม่สายที่จะเริ่มต้นใหม่ยังไม่สายที่เราจะรักตัวเองยังไม่สายที่เราจะลุกขึ้นมาเก็บกำส่วนหนึ่งให้กับตัวเองเพื่อเผื่อในวันข้างหน้า ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะชีวิตมันไม่แน่นอนอย่าฟิกตายตัวว่าโหฉันเก่งฉันยังทำงานได้อีกยาวไกลฉันยังหาเงินได้อีกเยอะอย่าลืมว่าคุณหาเงินได้อีกเยอะก็จริงนะคะแต่คุณไม่เก็บให้กับตัวเองเนี่ยจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายแล้วเราก็ไม่เหลืออะไร นะ ไม่อยากให้ทุกคนเจอคำว่า โอแม่ โอพ่อ หรือว่าพี่น้อง อ่า ฉันไม่ไหวแล้วนะ เธอมารับฉันทีที่สนามบิน ฉันไม่ได้ทำงาน ฉันป่วย อ่า ทุกคนจะวิ่งมารับเราเหรอ อย่าลืมนะ เอาตรงๆ พูดความเป็นจริง เราจะเดินทางกลับเมืองไทย หนึ่ง เราต้องมีเงินค่าตั๋ว สอง ต้องมีค่ารถมารับสนามบิน สาม ต้องมีเงินใช้ อ่า เพื่อที่จะไปมีความสุขกับครอบครัวนะ นานๆเจอนะคะ สี่ อืม ทุกคนหวังพี่อยู่ไกลมาจากเมืองนอก ได้กินได้อยู่ ถึงแม้ไม่ได้ให้เงินทองก็มันเป็นความสุขเล็กๆที่เราต้องพร้อม มีใครบ้างกลับบ้านแต่ตัว แล้วมีคนเสียค่ารถมารับกลับบ้าน ตอบยายจ๋าหน่อยสิชีวิตเมียฝรั่ง มีใครบ้างนะคะ ยายจ๋าเห็นแต่ว่า เก้าปีไม่กลับบ้าน สิบปีไม่กลับบ้าน ถ้ากลับบ้านต้องมีเงินพร้อม ต้องเผื่อพี่เผื่อน้อง อ่า นะ อันนี้คือความคิดนะ หนึ่งละ สอง อยู่ที่นี่ทำงาน ก็ต้องช่วยพี่ช่วยน้อง ก็ต้องส่งพ่อส่งแม่ อ่า แล้วเงินเหลือที่จะเก็บเซฟเพื่อไปเมืองไทยก็ไปไม่ได้ สุดท้ายก็ผัดวันประกันพรุ่ง เพราะไปอย่างหน้าเหี่ยว ไม่มีใครไปยายจ๋าก็ไม่ไป อืม หนึ่ง ถึงแม้เราจะไม่ให้ใครก็ตาม เราก็ต้องมี support ตัวเองนะคะ ตั๋วไม่ใช่ราคาถูกๆนะ ค่ารถจากบ้านยายจ๋ามารับสนามบินก็ หกพัน บาทแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้เนาะ เออ ขาเดียวนะนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ ค่ากินค่าเที่ยวนู่นนี่นั่นนะ ขั้นต่ำอ่ะไม่น้อย สำหรับปีเปรียบเทียบ คนในเมืองไทยนะคะ แต่เราไปเนี่ยก็เพื่อไปพักผ่อนมันก็เติมความสุขเนาะ ถ้าเราพร้อมนะ เออ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่พร้อม บอกเลยทุกคนเลือกที่จะอยู่ที่นี่นะ หลายๆคนบอกว่า อ๋อ ก็ไม่อยากมาสิ อยู่นู่นสบายนี้นะ เลิศหรูนี้ เออ ไม่คิดจะมาบ้านมาช่องนี้ แต่ความรู้สึกในใจของแต่ละคนที่ไม่ไปบ้านนานๆ ด้วยเหตุและผลหลายอย่าง บางคนก็ไม่กล้าที่จะอธิบายนะคะ จะเล่าให้พ่อแม่ครอบครัวฟังว่าเพราะอะไร ก็คือเงียบไปซะ แต่เก็บความทุกข์ไว้ในหัวใจเพียงคนเดียวอย่างยาวนาน มันเป็นแบบนั้นไหม พี่ๆน้องๆที่อยู่นานๆที่ไม่กลับบ้านด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่า ขอตอบคอมเมนต์ให้กับยายจ๋าด้วยนะคะเออหรือเหตุผลอื่นเหตุผลไหนนะ เหตุผลเงินไม่พอเนี่ย ใช่เหตุผลแรกของทุกคนมา เราต้องเลือกใช่ไหมอ่า หลายๆคนที่คุยเนี่ย เราต้องเลือกว่า เออเนาะ เงินเดือนแม่ก็ต้องส่ง หรือมีภาระอะไรหลายอย่างก็ต้องให้เรียบร้อย สรุปหักลบกบนี่อะทำงานไปสู้ไป เพราะปีนึงถ้าเราเก็บเงินไม่ได้ถึง สองแสนนะ ขั้นต่ำอย่างน้อยเลยนะ ไปเที่ยวเมืองไทยทีเนี่ย อันนี้ไม่ให้ใครเลยนะ ค่ารถค่าลาค่ากินค่าอยากหรือมีความสุขด้วยกันเนี่ย ขั้นต่ำอย่างน้อยเซฟสุดๆเนี่ย สองแสนเนี่ย เงินใช้นะ pocket money นะ ไม่พอ อืมหวุดหวิดเลย <laughs> นะคะหวุดหวิดเลย เพราะเราไปเที่ยวเมืองไทยคือกลับไปหาครอบครัวนะคะอ่า ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งธรรมดาเลย ไม่ได้คิดเยอะก็คือไปเตรียมไปมีความสุขกินด้วยกันเที่ยวด้วยกันบางครั้งบางคราบ้าง ของขวัญเล็กๆน้อยๆบ้าง ให้สดชื่นชื่นใจนะคะแต่สำหรับตัวเองเนี่ยอ่าเที่ยวต่างแดนนะฝรั่ง หรือสมมติสมมติว่าเมียฝรั่งนะกลับบ้านไม่มีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่แล้ว ไปเที่ยวทะเล อืมจองโรงแรมนู่นนี่นั่น ยังหมดน้อยกว่ากลับบ้าน ใช่ไหม ถูกไหมแถมบางครั้งให้แล้วเนาะตั้งใจที่อยากจะไปให้นะคะอันนี้ก็มีเคสพี่คนหนึ่งก่อนจะกลับแจกเลยนะคะพี่น้องแม่สี่คน คนละห้าพันห้าพันไอ้เรานี่ก็ปลื้มแหละ หวังได้คำพร อ่ารับพรก่อนกลับ นะอ่าก็แจกเลยสรุปแล้วป้านะอาบอกยังไง ป้านะ เป็นคนพูดนะนะก็มองหน้าเฉยๆโอ้ให้แค่นี้ก็บ่พอใส่นี่ละเนาะพะนะ โอ้ย ไอ้จ่าเอ้ย พี่หัวใจสลาย พี่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ยินคิดว่า เออเนาะจะได้รับพรจากอ่าลุงป้าน้าอาจะได้กลับเบลเยียมมาสั้น สุดท้ายคิดผิดอีหลีบ่ควรเฮ็ดบ่ควรทำนะบ่มีวันพอสำหรับคนที่เคยได้เคยดีบ่เคยคิดและบ่เคยถามว่าเฮามีหรือบ่มี ผู้ใดเคยเจอกันแด่เนาะมาเล่าสู่กันฟังได้เด้อนี่ล่ะ ฟังเอาหัวอกคนไกลบ้านน่ะอืมอืมยายจ๋าวันนี้ได้มายืนอยู่ตรงนี้ได้มาเว้ามาคุยเป็นตัวแทนวิทยาทานเนาะเปิดโลกกว้างหรอกให้กับพี่น้องทางไทยได้เข้าใจลูกๆของท่านเนาะหรือว่าพี่ของท่านน้องของท่านที่ได้ผัวฝรั่งกันแด่เด้อเขารักษาแต่น้ำใจทางข้าเจ้า และเจ้าพวกข้าเจ้าก็รักษาน้ำใจคนหาเงินแด่เกรงใจกันแด่เด้อเออว่าแล้วก็ไปเด้อ เนาะชีวิตยายจ๋ายุ่งแต่เรื่องชาวบ้านนี่แหละ อืม เรื่องชาวบ้านกลายเป็นงานของยายจ๋าไปแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เออสู้ๆกันไปเนาะกำลังใจคนไกลบ้านจ้า